ครับสวัสดีครับมาพบกันในยามเช้าวันนี้นะครับ วันนี้ดักกุ้งไม่ค่อยได้ครับแต่ได้เจ้าเนื้อหวานแทนครับ หรือแม่ปลาบูทองครับผม นี่ครับ ดูครับ นี่ผม เจ้าแม่ปลาบูทองสองตัวครับ นี่ครับ ในเช้าวันนี้ผมไปยกมาเมื่อกี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมได้ไปรับชมทางช่อง YouTube กันได้นะครับขอบคุณครับ